กลับมาช่วงนี้ติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะ ไปดูกันที่กรณีเจ้าหน้าที่ของเกาหลีใต้นั้นถูกเกาหลีเหนือยิงและจุดไฟเผาเสียชีวิตนะคะ หลังจากเจ้าหน้าที่นายนี้เนี่ยเข้าไปลุกล้ำเข้าไปในพรมแดนของเกาหลีเหนือ ซึ่งเป็นพรมแดนทางทะเลนะคะ ทางอันยองโฮคณะเสนาธิการร่วมของเกาหลีใต้บอกว่าเจ้าหน้าที่ของกระทรวงกิจการทางทะเลและการประมงวัย สี่สิบเจ็ด ปีของเกาหลีใต้ หายตัวไปจากเรือตรวจการที่แล่นอยู่ในน่านน้ำทางตอนใต้ของเกาะยอนพยอง ซึ่งอยู่ใกล้กับพรมแดนทางทะเลระหว่างเกาหลีเหนือและใต้ จากการตรวจสอบข่าวกรองของเกาหลีใต้พบว่าเจ้าหน้าที่นายนี้ล้ำเส้นเข้าไปในเขตน่านน้ำของเกาหลีเหนือ จากนั้นกองทัพเกาหลีเหนือก็เปิดฉากยิง แล้วจุดไฟเผาร่างเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวค่ะ ต่อมากองทัพเกาหลีใต้แถลงประณามว่านี่เป็นการกระทำที่โหดร้ายป่าเถื่อน และเรียกร้องให้เกาหลีเหนือชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตเนี่ยล่วงล้ำเข้าไปในเขตของเกาหลีเหนือได้อย่างไร แต่ตามรายงานบอกว่าพบรอยรองเท้าของเขาอยู่บนเรือตรวจการ ก็เลยกลายเป็นว่ามีการสันนิษฐานว่าหรือว่าเขาอาจจะพยายามหนีออกจากประเทศ ซึ่งทางสำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้ก็บอกว่าแหล่งข่าวหลายคนบอกว่ากองทัพเกาหลีเหนืออาจจะยิงเจ้าหน้าที่รายนี้เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
พาไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะต้องบอกว่ากลับเข้าสู่สถานการณ์ในการชุมนุมประท้วงอีกครั้งแล้วนะคะเมื่อประชาชนเกิดความไม่พอใจหลังจากตำรวจใช้อาวุธปืนยิงหญิงชาวผิวสีจนเสียชีวิตค่ะนี่คือประชาชนที่เมืองหลุยส์วิลล์ในรัฐเคนตักกี้ออกมารวมตัวประท้วงไม่พอใจคำแถลงการของอัยการสูงสุดของเมืองที่กล่าวว่าไม่เห็นควรที่สั่งฟ้องต่อศาลในคดีตำรวจที่มีตำรวจยิงนะคะยิงชายิงหญิงชาวผิวสีวัย ยี่สิบหก ปีเสียชีวิตเธอชื่อว่าบรีออนนาเทเลอร์ค่ะหลังจากที่ตำรวจเข้าไปค้นบ้านของเธอแล้วก็พบว่ามียาเสพติดหลังเกิดเหตุนะคะชาวบ้านในเมืองหลุยส์วิลล์ก็ได้ชุมนุมประท้วงติดต่อกันมามากกว่าหนึ่งร้อยวันเพื่อจะขอความเป็นธรรมให้กับเธอและประณามการใช้ความรุนแรงของตำรวจด้วยก่อนคำแถลงการหนึ่งวันนายกเทศบาลเมืองหลุยส์วิลล์ก็มีการประกาศเคอร์ฟิวเพื่อจะป้องกันเหตุรุนแรงสั่งปิดถนนบางแห่งตั้งรั้วลวดหนามกั้นพื้นที่โดยรอบย่านใจกลางเมืองรวมถึงพื้นที่โดยรอบที่ทำการศาลและจำกัดคนเข้าออกค่ะขณะที่ก็ยังมีประชาชนจำนวนมากฝ่าฝืนคำสั่งออกมารวมตัวกันและเกิดการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ที่ใช้กำลังเข้าปราบปรามล่าสุดก็มีรายงานว่าตำรวจสองนายถูกยิงเสียชีวิตด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีอีกหลายรัฐค่ะไม่ว่าจะเป็นกรุงวอชิงตันดีซีและนิวยอร์กที่ประชาชนออกมาจัดการประท้วงแบบคู่ขนานโดยที่นิวยอร์กนะคะมีคนนับพันคนออกมาเดินขบวนไปตามท้องถนนทำให้รถติดเป็นทางยาวแต่ยังไม่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงค่ะ
ไปดูการยกย่องบุคคลผู้ทรงอิทธิพลแห่งปีของนิตยสาร ไทม์ นะคะ หนึ่งในนั้นคือคุณหมอฟาวชีค่ะ ซึ่งออกมามีบทบาทอย่างยิ่งในเรื่องของการดูแลสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในสหรัฐนะคะ นั่นก็คือนายแพทย์แอนโทนีฟาวชี ผู้อำนวยการสถาบันโรคติดเชื้อและโรคภูมิแพ้ของสหรัฐ เป็นหนึ่งในร้อยบุคคลทรงอิทธิพลของโลก และโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐที่มักจะเห็นต่างกับคุณหมอฟาวชีก็ติดโผเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคู่ปรับตลอดกาลของทรัมป์อย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ติดโผนี้ด้วยผลงานการจัดการกับปัญหาทุจริตอย่างเด็ดขาด และยังสร้างอิทธิพลด้านการต่างประเทศและด้านเศรษฐกิจทั่วโลกค่ะ
พาไปที่อินเดียกันบ้างค่ะ เกิดเหตุการณ์ตึกถล่มขึ้นมานะคะ ตอนนี้เองเจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหาผู้เสียชีวิต ขณะที่ก็มีรายงานว่าตอนนี้พบผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก สามสิบเก้า ศพแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจากกองกำลังตอบสนองภัยพิบัติแห่งชาติอินเดีย หรือว่า เอ็น ดี อาร์ เอฟ สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ใต้ตึกถล่มรอดชีวิตมา ยี่สิบ ราย ขณะที่ก็ยังมีผู้สูญหาย แล้วก็เชื่อว่ายังติดอยู่ใต้ซากตึกอีก ห้า คนค่ะ ซึ่งผู้บัญชาการ เอ็น ดี อาร์ เอฟ นะคะ บอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับการช่วยเหลือจากสุนัขดมกลิ่น พบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ใต้ตึกแล้ว สามสิบเก้า คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กถึง แปด คนค่ะ หมดเวลาสำหรับนิวข่าวค่ำแล้วนะคะ ขอบคุณเครื่องสำอางจาก บี เอส ซี เสื้อผ้าจาก Arrow และ แอล ด้วยค่ะ
ช่วงต่อไปรับชมรายการแหล่งข่าวเล่ามากับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ